30 วัน Switch 2 วางจำหน่ายเด็กรุ่นใหม่ยังต้องการ Nintendo Switch ใช่ไหม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มากันแบบดึกเลยนะครับ และน่าจะเข้าสู่เช้าวันใหม่กันแล้วนะครับ เดี๋ยวก็คงจะยกยอดกันไป วันนี้ก็อาจจะมี 2 คลิปนะครับซ้อนกันไปเลยกับนับถอยหลัง ก็เรียกว่าตั้งแต่บ่ายแก่ๆจนถึงประมาณ3ทุ่ม4ทุ่มนะครับ ผมเองก็ไปในตัวงาน Intel Creator Networking Day นะครับที่แถวเมกาบางนานะครับท็อปกอล์ฟมานะครับเดี๋ยวก็คงจะได้มาพูดคุยกับตัวบรรยากาศตรงส่วนนั้นกัน ซึ่งในตัวงานนี้ผมเองมองไปนะครับก็เป็นแหล่งที่รวมเหล่า influ ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับและผมเองถ้าดูในเรื่องของตัวอายุน่าจะเป็น คน ช่องยูทูบเบอร์นะครับที่น่าจะอายุเยอะที่สุดในกลุ่มแล้วก็ว่าได้นะครับ <laughs> ซึ่งพอในตัวงานนี้ก็ได้พบปะพบเจอผู้คนนะครับมากมากมากหน้าหลายตาหลากหลายหลากช่วงอายุนะครับก็ได้มีการพูดคุยเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็บังเอิญผมเองก็ได้มีการเข้าไปพูดคุยกับน้องคนหนึ่งแล้วกันนะครับก็ได้มีการพูดคุย แล้วก็ได้เกริ่น นะครับสอบถามไปกับคำว่า Nintendo Switch นะครับ ผลปรากฏออกมานะครับว่า เขาเองนั้นต้องการที่อยากจะได้เป็นเจ้าของกับเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ชื่อว่า Nintendo Switch ไหมนะครับกับคำถามที่ผมถามออกไปใช่ไหมครับปรากฏว่าผมเองก็ ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ รู้คำตอบในใจอยู่แล้วนะครับว่าก็คงจะไม่ต้องการหรอกนะครับหรือไม่รู้จักนะครับหรือไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเล่นตัวเกมต่างๆบนตัว Nintendo Switch นะครับเพราะว่าผมประเมินจากอายุนะครับหรือช่วงอายุของเขาเนี่ยน่าจะอยู่ในระดับ 20 กลางๆนะครับยังไม่ได้ขึ้นเลข3ละนะครับและผมก็คาดว่าใน community หรือว่าสังคมของเขาเองในการเล่นเกมก็คงจะไม่ได้ มาสุงสิงอยู่ในทางฝั่งเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลของทางฝั่งปูนินตัวนี้ใช่ไหมครับแต่คำตอบที่ได้กลับมามันค่อนข้างที่จะทำให้ผมนั้นผิดคาดนะครับเพราะเขาก็ตอบกลับมาว่าเป็นเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมอีกตัวหนึ่งที่เขาอยากจะได้มากนะครับแล้วก็กำลังรอที่จะซื้ออยู่นะครับกับการรอโปรโมชั่นต่างๆนะครับพอคำตอบออกมาแบบนี้ผมก็ชะแวบขึ้นมาเลยนะครับว่าเฮ้ยมันใช่เหรอนะครับและผมเองก็ลองประเมินวิเคราะห์ดูว่าเอ๊ะทำไมเด็กรุ่นใหม่นะครับยังมีความรู้สึกที่ต้องการที่อยากจะเล่นตัวเกมต่างๆบน Nintendo Switch อยู่นะครับเขาน่าจะอายุต้องมากกว่านี้ไหมนะครับถึงจะมีความต้องการในการเล่นเกมบนตัวแพลตฟอร์มนี้นะครับผมก็ลองมาประเมินวิเคราะห์ในแบบฉบับของผมนะครับผมก็ประเมินก่อนเลยว่าอย่างแรกก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัวสื่อต่างๆที่พวกเขาเองได้รับเสพมาแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องโซเชียลต่างๆนะครับหรือว่าเป็นสถานที่ต่างๆที่เขาได้ไปพบเจอมาก็ต้องบอกว่า Nintendo นั้นค่อนข้างที่จะบุกตลาดในทางฝั่งประเทศไทยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับเพราะว่ามันมีตัว Official อย่างเป็นทางการแล้วใช่ไหมครับซึ่งไอ้ตามสื่อต่างๆที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็คงจะได้เห็นตัวประสบการณ์ของการเล่นเกมที่มันมี ระบบของตัว Interactive นะครับการโต้ตอบซึ่งกันและกันนะครับโดยเฉพาะการเล่นตัวเกมอย่าง Ring Fit นะครับหรือว่าการเล่นเกมที่ใช้ตัว Joy-Con นะครับในการสะบัดการตีต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสร้างความตื่นตามากกว่าตัวระบบของการเล่นเกมที่พวกเขาคุ้นเคยอย่างเช่นการใช้เมาส์หรือว่าคีย์บอร์ดคลิกนะครับหรือว่าจะเป็นตัวการแตะ touchpad บนตัวสมาร์ทโฟน iPad นะครับแท็บเล็ตนะครับเขาก็จะมีความรู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นรูปแบบของการเล่นเกมที่จะสร้างความบันเทิงให้เขานั้นได้มากกว่ารูปแบบของการเล่นที่พวกเขาคุ้นเคยกันนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการเล่นเกมแล้วกันนะครับและก็ในอีก แง่หนึ่งนะครับแง่มุมหนึ่งที่ผมมองไว้เหมือนกันก็คือในเรื่องของตัว ระบบ ของ Ecosystem ของทาง Nintendo เองเนี่ยค่อนข้างที่จะวางไว้ค่อนข้างที่จะดูแยบยลนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีการทำให้เหล่าผู้เล่นเนี่ยอยากที่จะลองสัมผัสกับตัวเกมต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ข้ามตัวแพลตฟอร์มของการเล่นนะครับเรียกว่าไม่ได้ยึดติดกับการเล่นแบบนั้นเพียงแค่อย่างเดียวนะครับถ้ายกตัวอย่างเลยเอาที่เห็นภาพอย่างชัดเจนหรือว่าอาจจะเป็นหนึ่งเดียวอยู่ในเวลานี้นะครับนั่นก็คือตัวเกมที่ชื่อว่าโปเกมอนนะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวโปเกมอนตัวนี้แหละนะครับตัวละครตัวนี้ที่เราเห็นเป็นตัวแอนิเมชันนะครับตั้งแต่ในยุคลุงหนวดกันนะครับมาในปัจจุบันนะครับวิวัฒนาการของการ ที่จะ ได้สัมผัสหรือว่าซึมซับกับโปเกมอนเนี่ยมันก็มีหลากหลายนะครับและในกรุงเทพเองที่ผมลงพื้นที่ไปนะครับหรือว่าจะเป็นต่างจังหวัดนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าในกรุงเทพเนี่ยน่าจะเป็นแหล่งที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็จะมีกลุ่มผู้เล่นกับเจ้าตัวโปเกมอนเนี่ยอย่างเช่นตัวการ์ดเกมนะครับตามสถานที่ต่างๆก็มีการจัดแข่งขันอยู่เป็นประจำใช่ไหมครับหรือจะเป็นในเรื่องของตัวการเล่นตัวเกมนี้บนตัวสมาร์ทโฟน Android iPhone นะครับที่ชื่อว่าโปเกมอน Go ใช่ไหมครับซึ่งไอ้ตรงส่วนนี้แหละนะครับถามว่าถ้าเล่นทุกๆวันเนี่ย มันก็ต้องมีอาการแบบที่เรียกว่าเอียนเบื่อนะครับการเบื่อขึ้นมาบ้างแหละชั่วขณะนะครับแล้วก็อยากที่จะลองการเล่นไอ้ตัวเกม โปเกมอนเนี่ย ในตัวระบบแพลตฟอร์มอื่นๆบ้างนะครับก็อาจจะเผลอไปเห็นนะครับหรือว่าอาจจะมีการค้นหานะครับแล้วก็ได้คำตอบมาว่าเฮ้ยไอ้เจ้าตัวเกมโปเกมอนเนี่ยมันก็มีรูปแบบของการเล่นที่ไม่เหมือนกับการเล่นที่พวกเขาเนี่ยเล่นอยู่แบบทุกๆวันนะครับบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ชื่อว่า Nintendo Switch นั่นเองนะครับ อันนี้แหละก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้พวกเขาเองนั้น หันมาสนใจกับเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลของทางฝั่งปูนินตัวนี้ได้นะครับเพราะอย่าลืมว่าตัวเกมที่ชื่อว่าโปเกมอนนั้น ก็ยังคงเป็นตัวเกมที่ Exclusive นะครับที่เป็นตัวเกมที่มีเนื้อเรื่องสวมบทบาทนะครับก็ยังคงรักษาความ Exclusive ให้กับบนตัวเครื่องของทางฝั่งปูนินได้อย่างเหนียวแน่นอยู่ นะครับซึ่งในตรงสิ่งนี้แหละผมเองก็มองว่าก็น่าจะเป็น ทั้ง2เหตุผลนะครับว่าทำไมคนรุ่นใหม่ถึงยังมีความต้องการที่อยากจะได้เป็นเจ้าของเครื่องเล่นเกมคอนโซลไฮบริดที่ชื่อว่า Nintendo Switch อยู่ในเวลาปัจจุบันนี้นะครับและเพื่อนๆนะครับมองว่าในมุมมองที่ผมมองทั้งสองมุมนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ Nintendo Switch นั้นยังคง รักษาฐานของกลุ่มผู้เล่นได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็สร้างกลุ่มผู้เล่นหน้าใหม่ๆเข้ามาสู่บนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลของพวกเขา ได้อย่างยาวนานจนมาถึงปัจจุบันนะครับและบทต่อไปกับ Nintendo Switch 2 เราก็คงจะได้เห็นกันแล้ว นะครับว่ามันจะมีจำนวนผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเยอะมากขนาดไหน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ